ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบ่าวสายล่า พาเพลินลงแบ่งไก่ครับผมมีไก่ลงแบ่งอยู่สามตัวครับ เป็นลูกของเจ้า YouTube ทั้งสามตัวครับ ครับตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่หนึ่งครับนี่ครับ ครับตัวที่สองครับ ตัวนี้แม่ของเขาเป็นลูกของสองตัดครับ ตัวพ่อคือเจ้า YouTube ครับแม่เป็นลูกของเจ้าสองตัดครับเอาผมมามาทับเจ้า YouTube ครับ ตัวนี้ออกเหลืองครับ ไก่ตัวเมียกับแบงคือกันนะครับไก่ตัวเมียก็เป็นลูกของเจ้า YouTube ทั้งสองตัวครับ มีผมก็มีไก่ผูลงแบงอยู่สามตัวครับ เป็นลูกของเจ้า YouTube ครับ ครับตัวที่สองครับ ครับตัวที่สามครับ นี่ครับตัวหนึ่ง เป็นไก่เพึ่งจับเข้ามาครับจำเพราะนั่นได้เชื่องมาเลยครับครับ ตัวที่สามครับ ครับวันนี้ผมก็มีไก่ลงแบงอยู่สามตัวครับเป็นลูกของเจ้า YouTube ทั้งสามตัวครับ ครับ สวัสดีครับ